อ๋อครับผม <chuckles> เรื่องเลยใช่
ได้ปะไม่ได้
ไม่เป็นไรมันเป็นอย่างนี้แหละ
ไปจาก
โอเคอ่ะ
ครับผม
คุณเรียกว่าต้องเป็นบุรุษพยาบาลส่วนตัว
อ๋อ
ดูแลใกล้ชิดเป็นไงบ้างคะสำหรับอาการของพี่แอฟ
ก็เอ่อ จริงๆผมเห็นอาการพี่เขาค่อนข้าง เริ่มไม่ค่อยดีเป็นอาทิตย์แล้วฮะแต่ว่าพี่เขาดื้อ แบบเหมือนกับว่าคือพี่เขาตั้งใจทำงานมากอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่า เอ่อ อยากพาพี่เขาไปหาหมอจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือเขาก็ยังไม่ยอมไปอะเนาะจนจนก็นั่นแหละฮะก็จน จนเหมือนกับ ป่วยป่วยหนักอะไรอย่างเงี้ยเรา
อาการเป็นไงบ้างคุณหมอว่าไงบ้างตอนนั้น
เอ่อก็คือมีอาการเจ็บคอแล้วก็คัดจมูกแล้วก็ไอแล้วก็อ่อนเพลียอันเนี้ยเหมือนอ๋อเหมือนจำได้คุณหมอพูดว่าอ่อนเพลียหนักครับผมขาดสารอาหารอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่เขากินน้อยครับก็เลยก็เลยนั่นแหละฮะก็เลยจำเป็นต้องแบบ
เรา
พยายามให้พี่เขากินแต่กินเยอะก็ไม่ได้อยู่ดีตอนนั้นเพราะว่ากินแล้วจะอาเจียน
เราหลอกล่อยังไงกว่าเขาจะแบบใจอ่อนไปหาหมอไม่ได้แล้วสุดท้ายแล้ว
เอ่อไม่หลอกล่อยังไงเลยครับเพราะว่าตอนนั้นพี่เขาไม่ไหวแล้วจริงๆเขาเขาถึงบอกเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคไปเลยไปกันดีกว่าครับ
ตกใจไหมตอนนั้นแบบว่าเออทำไมปล่อยให้แบบมันมันหนักไปขนาดนั้นเลย
ถามว่าตกใจไหมไม่ตกใจเท่าไหร่เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าอาการเริ่มไม่ค่อยดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตอนแรกพี่ก็จะไม่ค้างด้วยนะเขาบอกว่า ไม่ได้จะไปทำงานอะไรเงี้ยผมก็พักก่อนไม่เป็นไรครับผม
แสดงว่าพี่เขาก็ห่วงงานอยู่ด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับแล้วแล้วเหมือนวันนั้นเดี๋ยวจะมี เกือบจะมีเหมือนน้องปีกำลังจะมีงานอะไรสักอย่างแล้วเหมือนพี่เขาอยากไปให้กำลังใจน้องปีด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เหมือนสรุปก็คือป่วยคู่พอดีก็เลยก็เลยตามนั้นครับผมโชคดีไป
อาการไหนน่าเป็นห่วงสุดครับตอนนั้น
อาการพี่ เอ่อคือพี่เขาบ่นว่าปวดหัวไม่ไม่มีแรงเดินอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยก็เลยเป็นอย่างนั้น
แต่ว่ากังกังวลว่าจะเป็นโรคอะไรไปมากกว่านั้นแล้วเพราะตอนนี้หลังๆมา
อันนี้คือที่น่าเป็นห่วงสุด
โรค
เอ่อก็ ก็คิดว่าน่าจะเป็นไข้หวัดเนี่ยแหละฮะก็เลยคือไม่ได้คิดว่าเป็นโรคโรคโรครุนแรงอะไรหรอกฮะแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่าแต่ถ้าไม่รักษามันก็จะแย่แน่ๆแล้วก็จะเป็นยาวอะไรอย่างเงี้ยอืมครับ
ดีขึ้นแล้ว
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วมางานด้วยครับผม
พักฟื้นเป็นไงบ้างอ๋ออยู่ที่ไหน
ใช่ใช่หายหายแล้วครับใช่
ได้คุยกับพี่เขาไหมครับว่าเรื่องการพักผ่อนเรื่องการกินอาหารให้ให้ครบอะไรอย่าง
อ๋อบอกประจำครับ
แต่เขาไม่รับ
<laughs> ก็ทำอุ้ย
ไม่เป็นไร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 
โอเคครับ ก็ก็ทำแหละฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้ว เอ่อเหมือนจริงๆพวก เขาเรียกว่าอะไรนะนินิสัยนิสัยที่เคยชินพี่พี่เขาเป็นคนทานน้อยอยู่แล้วอันเนี้ยอาจจะต้องค่อยๆต้องค่อยๆแก้ไปเพราะว่าอันนี้ผมเข้าใจนะเพราะว่ามันเหมือนทำมาทั้งชีวิตอะเนาะมันก็ต้องค่อยๆปรับไปครับเพื่อให้กินเยอะขึ้นเพื่อให้มีสารอาหารมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ แต่เห็นก่อนหน้านี้ตอนแรกๆก็ยังเป็นมีคอนเทนต์มีกินกินนู่นกินนี่กันบ้างแล้วหลังๆไม่ค่อยได้กินแต่ว่าไม่ค่อยได้ไปกับเรา
เอ่อ ก็กินเรื่อยๆนะหมายถึงเราก็กินข้าวด้วยกันเรื่อยๆอยู่แล้วครับแต่ว่าเวลาไปกินก็จะกินน้อยครับผมกินน้อย
พูดถึง moment หนึ่งเหมือนที่เราไปเล่าในรายการหนึ่งล่าสุดแต่เขาก็บอกว่าโอ้ยไม่เห็นมุมนี้เลยดีกว่าเขาเรียกว่ามุมที่แบบเป็นคนเขาเรียกว่าเจ้าระเบียบนิดนึงแบบ
ครับ
แบบหมายถึงว่าตัวเองอ่ะจัดสรรชีวิตตัวเองไว้ดีมากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นเลยฮะจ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 ะเออจะสัตจะสัตว์ <laughs> จัดสรรจะจัดสรรดีเรื่องเฉพาะเรื่องงานเท่านั้นครับผมแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องอื่นสมมุติถ้าไม่ใช่เรื่องงานเนี่ยผมรู้สึกว่าอิเล็กเคขามากครับผมค่อนข้างตามใจตัวเองนิดนึงครับ
พี่แอฟเขาจะชมนะว่าเราเป็นคนที่ที่จะนิ่งมากเวลาเจอปัญหาเหมือนเราเป็นน้ำ
อ๋อ
เออ
ครับคือคือผมหมายถึงว่าพอพอพี่เขาอาจจะมีปัญหาหรืออะไรเขาอยากจะบ่นบ่นเราก็ เราก็โอเคหมายถึงว่าเราก็ฟังเฉยๆก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้ามันมีจุดไหนที่เรารู้สึกว่าโอ้อันเนี้ยพี่เขาต้องการความ ต้องการคำตอบต้องการหนทางแก้ปัญหาเนี้ยเราถึงจะพูดแต่ถ้าเหมือนบ่นเฉยๆเราก็ฟังเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนกับอย่าไปมีอารมณ์ร่วมเยอะถ้าไปมีอารมณ์ร่วมเยอะเดี๋ยวเราจะอินไปกับปัญหาเขาแล้ว มันจะไม่มีใครแก้อะไรได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าอะไรเป็นผู้ฟังที่ดี
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
แนะแนะนำผู้ชาย คนไว้
<laughs>
ยังไงบ้าง
ก็ อ๋อไม่ครับก็ฟังอย่างเดียวบางทีเขาไม่ได้อยากได้คำตอบอะไรหรอกบางทีเขามีคำตอบอยู่แล้วแต่ว่าเขาอยากบ่นเฉยๆครับ
เออ เขา
ประมาณนี้
เขาจะได้เย็นลงก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าคือพี่เขามีข้อดีอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเขาอยากได้ ได้อะไรนะได้คำตอบจริงๆเขาก็จะค่อนข้างมีสัญญาณที่ชัดเจนว่าอันเนี้ยคือไม่ได้ต้องการบ่นเฉยๆนะ
อ่า
อยากอยากปรึกษาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ ครับ
อีกอันนึงเนาะที่แบบเป็นไวรัลเลยเนาะ
ครับ
ที่แอปเขาเรียกเราว่าพี่นนท์ในคลิปแล้วก็เหมือนจะแซวเล่นกับตอนพี่อาร์มอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่ากลายเป็นคำเรียกแทนตัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบ
อ๋ออ่าครับผม อ๋อไม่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 แค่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 คลิปนั้นแหละครับปกติเขาก็เรียกนนนนเฉยๆครับ
คลิปโผล่อะ เห็นไหมเห็นเห็นกระแสไวรัลจากคลิปนั้นอะไรเงี้ยคน
ไวรัลด้วยเหรอไม่ไม่ไม่
อุ้ยคนคนแซวเยอะมากเลยนะ
ไม่อ๋อเหรอฮะอ๋อ ไม่ยังไม่เห็นยังยังไม่คือเห็นคลิปนั้นเพราะว่าผมอยู่ในเหตุการณ์แต่ว่าเราเราไม่ได้เห็นว่ามันไวรัลอะไรครับอืม ครับ
มีคำเรียกแทนกัน
ไม่มี ไม่มี
จะมีพัฒนาขึ้นไหมอะไรอย่างนี้
ผมผม เอ่อหมายถึงคำเรียกแทนเหรอฮะ
อ่า
ผม ผมเป็นคนไม่ไม่ไม่กล้าเรียกคำเรียกแทนนอกจากชื่อฮะมันเรียกแล้วขนลุกอะแบบบูบูบีบีอะไรเงี้ยไม่คงไม่คงไม่เรียกครับ ใช่
โอเคนะ งั้นเดี๋ยวรวมนิดนึงเป็นแบบคนปีใหม่
อ๋อครับผม ได้ครับ เอ่อก็สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า ทุกคนล่วงหน้านะครับเอ่อ Merry Christmas แล้วก็สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า ทุกคนล่วงหน้าด้วยนะครับก็ขอให้เป็นคริสต์มาสที่ดีนะครับขอได้ของขวัญเยอะๆเลยส่วนปีใหม่นี้มีอะไรอยากจะทำอะไรก็ขอให้ทำสำเร็จนะครับผมแล้วก็ไปเที่ยวไหนก็ระมัดระวังด้วยนะครับขอให้เป็นปีที่ดีของทุกๆคนครับ
โอเคจ้าโอเค
ครับ